哦，他说我们有见过了哦，好久不见呢，好久不见，
แล้ว 好久不见。
好久不见。首先呢，可以说的是刚才的表演精彩不精彩？真的很精彩นะครับโชว์เมื่อสักครู่ดีมากจริงนะฮะดีมากจริงตื่นเต้นไหม
โอ้ครับ ตื่นเต้นมาก
紧张吗？紧张吗？
紧张很紧张
很紧张，你看，
对
不要紧张呢，都是自己人呢，不要紧张呢。所以我就跟大家说了，就是我们的每次见到他时候，会感觉得到，就是他每次的中文的水平越来越好了。所以你能不能跟大家
所以跟大家
打个招呼一下？ทักทายทุกคนนิดหนึ่งอ่า
大家好，我是小面包。
อุ้ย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 
来到青岛，我很开心。
ว้า
อ่าจริงๆแล้วก็มีความสุขมากๆครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้มาชิงเต่าครับ
他说今天呢是有稍微有点的紧张，来到青岛哦，所以呢今天大家都在啊想啊，大家都是在想问的是，就是今天你有准给大家准备了哪些的惊喜吗？ก็คือทุกคนบอกว่าคือวันนี้ได้เตรียมความพิเศษความพิเศษอะไรไว้ไหมในวันนี้ฮะ
咪咪
มีมีเหรอ
咪咪咪咪
มีมีเหรอ刚才我跟大家说，今天你你会这样，你会这样。มีไหมมีไหม有吗有吗
ไม่บอก
我不告诉我，他不告诉我呢。啊，不用告诉我，告诉他们，ไม่ต้องบอกพี่ก็ได้บอกทุกคนมีไหม有吗？有有有有这个吗？有这个吗？
เอาจริงๆแล้วมีเตรียมมาเยอะครับ
他说准备了很多นะ
แต่ว่าผมมีหมีอะมีหมีมีหมีความลับ
哦，秘密，它是是一个秘密呢，它是一是一是一个秘密呢。所以呢，那我们的呃，现在呢，就是跟啊他的简单的稍微聊一下，所以大家有什么想问的哈，可以发短信给我呢，我替你们问นะเข้ามาเหรอ没有นะ
没有没有
所以所以我想啊，我们现在呢，简单的聊一下，งั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านั่นเองนะฮะก็คือ所以呢，第一个呢就是这是第二次在国内做见面会了，今天你感感觉怎么样？ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับ ครับได้ครับ ใช่ครับ
ที่มาที่ประเทศจีนนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ โอ้我很开心
เฮ้ย开心เหรอ
开心对
开心开心แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
คือจริงๆแล้วก็พอได้มาครั้งที่สองเนี่ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมใช่อย่างคราวที่แล้วเราได้มีโอกาสไปกุ้ยหยางเนาะเราก็เห็นแฟนๆบอกว่าเอออยากให้แบบว่ามาจัดแฟนมีตที่นี่อีกอะไรอย่างนี้ใช่แล้วพอเรารู้ว่าเราจะได้มาจัดแฟนมีตที่นี่เราดีใจมากครับ
อืม อ่าฮะ อ่า 他说呢，这真的是特别特别的开心，因为前三个月我们是在贵阳那边举办了一场的活动，对不对？所以他说那时候过来的，真的感受到大家的爱，还有呢，听说大家大家想经常见到他，所以呢，他就非常非常的开心，所以第二次再跟大家一起见面咯。OK 啊，有人有人问，有人问，有人问，想我们吗？
有人问想我们吗？
อ่าก็คือพวกเขาต้องหา
我很想你。
อ๋อ 我越来越厉害了นะ中文นะโอ้ยเก่งมาก
ผมผมไปกลับไปฝึกมาครับ
他说他每天每天都在锻炼中文自己的中文水平นะ很厉害นะ
很厉害很厉害吗
厉害เหรอ这你说的很厉害นะ
โอ้โห
โอเค可以绕口令มา绕口令
เราหัวลิง
绕口令ได้ไหมคุณหนานนะซื่อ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 ไง吃葡萄不吐葡萄皮
ถ้า ถ้าเราบอกว่าอะไรนะนี่คืออะไรครับผม
什么
什么什么อ่า
อ่า อันนี้ง่ายๆเลยง่ายๆมันมีแบบประโยคเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
โอเค
แต่เป็นภาษาจีน
好
ชื่อ葡萄
吃葡萄
不吐葡萄皮儿
不吐葡萄皮儿
不吃葡萄
不吃葡萄
倒吐葡萄皮儿
倒吐葡萄皮儿
哇อุ้ย太厉害了
厉害厉害
厉害厉害吗？真的很厉害，真的很厉害哦。所以呢，现在再问他，再考验一下好不好？啊，小妹包什么？我想问一下，我想问一下，อยากจะถามว่า你知道吗？
请问一下，知道吗？
今天，今天คือ today
โอเค
啊，今天是什么节日？วันนี้คือวันอะไร
今天是什么节日？วาเลนไทน์วาเลนไทน์แต่ว่าภาษาจีนคืออะไร
วาเลนไทน์วาเลนไทน์ 中文中文เหรอ
情人节
อ่า情人节เหรอ
โลโลโล ใช่ครับ
ที่จริงเรียกว่า七夕节
七夕节
อ่าก็คือมันเป็นวันวาเลนไทน์ของจีนนั่นเองอ่า
ครับผมแล้วพอเรารู้ว่าเป็นวันวาเลนไทน์ของจีนเนี่ยก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษเลย
อุ้ย他说一知道呢是中国的情人节，他更紧张。为什么？为什么？为什么？เพราะอะไร？ Why why why？
今天today
今天today yeah，
你们
大家，
很漂亮เป็นพิเศษ
อุ้
แต่ว่าเป็นพิเศษภาษาจีนกันนะ
ย 因为很特别，就是呃，他说今天因为是情人节，所以大家就是比一般的更漂亮哦。哦，很美นะ大家很漂亮นะ
大家哦
那那那可不可以跟大家说啊，七夕节快乐啊
七夕节快乐
？OK นะ OK นะ准备喽，准备拍照นะ准备拍照，准备拍视频นะ OK 七夕节快乐 OK มองกล้องครับตรงกลางครับ look at camera เลย
七夕节快乐
อ่า
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไรครับ
แปลว่า Happy Valentine Day อ่า one more time right อ่า
อ่าอีกครั้งอีกครั้งได้ไหม ครับ แบบแบบชัดๆเลยมันจะพูดชัดๆ
อ่าชัดๆเลย他说要标准标准นะอ่ะอ่ะ你们你们教他一下好不好เดี๋ยวพี่ให้ทุกคนพูดก่อน
โอเค
อ่ะ大家三二一อ่าอ่า
七夕节快乐
啊，โอ้ย
大家
โอ้ย有人有人有人发短信给我呢，给我发他说你讲七夕节时候可以有一个微的，เนาะเนาะโอเคไหมมีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาพี่ว่า
ครับ
小威哥可不可以跟小面包说，当你说七夕节时候做一个 wink 啊啊啊，พูด七夕节快乐แล้วก็วิ่งหนึ่งที โอเคโอเคโอเคลุกแค่หมดแล้วนะ中间นะ三二一
อะไรนะ七夕节快乐
对对对对对对
七夕节快乐
啊โอเคมาโอเคมา很โอเค
แต่จริงๆแล้ววันนี้แอบเป็นห่วงทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ร้อนมากแล้วฝนก็ตก
อ๋ออะไรนะแป๊บนึงนะ等一下นะ他又发短信给我呢，这边看不到。我
七夕节快乐
啊那边的啊啊，然后 display display นะ这边นะ这边这边这边啊这边这边 display display
大家七夕节快乐
啊โอเคโอเคโอเค大家都看得到
เขิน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 
不用害羞เขินเหรอ
เขิน 对
他说他很害羞呢。不用害羞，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 คือไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนั่นเองนะฮะอ่ะ所以我想问一下，这是你第一次来到青岛吗？ก็คือครั้งนี้มาเป็นครั้งแรกที่มา青岛นะฮะ
对ครับ
对对，这是他第一次了。那所以昨天去哪里玩？有没有去哪里玩？เมื่อวานได้ไปเที่ยวที่ไหนไหม
เมื่อวานนี้จริงๆได้มีโอกาสกินของอร่อยครับ
โอ้ย他说昨天他吃了很多好吃的东西，เช่นเช่นเช่น
อาหารทะเล
เช่น海鲜
海鲜
啊，还有什么？还有什么？
คือแบบว่าคือปกติเวลาเราอยู่ไทยเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ทานอาหารจีนบ้างครับผมแต่พอเราได้มาที่เนี่ยรู้สึกว่าอาหารทะเลที่เนี่ยแบบโอ้อร่อยมาก
โอ้อร่อยมาก他说อร่อยมาก真的很好。他就说有时候在泰国时候呢，也吃了很多的中国的美食，可是来到中国这边吃到了海鲜，他觉得哇อร่อยมากอร่อยมาก泰语就是很好吃。
很好吃，对，我饿了，
OK，那所以你饿了เหรอ
我饿了，我很饿了，
很饿เหรอ
对，
啊，那现在点外卖นะ现在点外卖เดี๋ยวเรียกเลยตอนนี้เลย外卖ไหม
啊，没关系，
เอา没关系เหรอโอเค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 ได้
没关系。
<laughs> 这些点外卖นะถ่ายถ่ายสร้างชื่อนะโอเคไหม <laughs> เออฮะอ๋อทาอ๋ออะไรนะหวงเซอร์เหรอหวงเซอร์เตออินเลี้ยวเหรอใต้พ่อโม่เหรอ
红色สีเหรอครับ
ใต้พ่อโม่ติดแล้วอ๋อเขาบอกเขาว่าคุณได้กินน้ำที่มีฟองสีเหลืองไหมถ้าเขาดึงไม่โยนะแต่เขาชื่อโหวตนะเออเชอเชอเราเห็นเปล่านะ
没有
ไม่โยเหรอ
เพราะว่าเรากำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่า diet ครับ
อ๋อ他说没有喝，因为他在减肥。嗯，你减肥了？不用减肥了。อุ้ยนี่
ผอมลงแล้วหล่อขึ้นปะล่ะ
อุ้ย他说他现在变瘦了，有没有变帅？啊
อ้าว
หล่อเนาะหล่อเหรอโอเคเนาะอ่า已经很帅了更帅ไง更帅เลยสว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 ยเลย
冰淇淋
ฮะ
冰淇淋
冰淇淋
很喜欢
很喜欢冰淇淋
แต่กินไม่ได้ครับ
可是不能不能吃为什么
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น
他说在减肥不能吃冰淇淋没吃เนาะ一口就 OK เนาะ一口เนาะ
เพราะงั้นฝากทุกคนกินแทนนะครับ
一口อ๋อ他说不 no 减肥เนาะเขาบอกห้าม减肥
เจนเฟยแปลว่าอะไรครับ
ห้ามลดความอ้วน
什么
不能减肥ไม่ต้องลดความอ้วนแล้ว
Why โอเค
โอเคโอเคเนาะโอเค <laughs> 好的，所以呢，现在呢，还有一件事情就是呢，最近呢，我觉得大家应该知道呢，就是啊、呃，他的新剧已经在 workshop 了，所以呢，要开拍了吗？还有有什么大家可以去期待的？ก็คืออย่างที่บอกไปว่าซีรีส์เรื่องใหม่เนี่ยคือเริ่มมีการเวิร์กช็อปมาแล้วถูกต้องใช่ไหม
ครับผม
ใกล้จะเริ่มถ่ายยัง
对เดือนหน้า
下个月
四月
下个月开始开始拍了โอ้ย very good นะ very good นะ
ดิวกับพี่กัน
อ๋อดิว和กันอ๋อ
ดิว和กัน对
อ๋อ那对于你来说，这次新剧的挑战是你有做什么准备的吗？ก็คือซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าละครเรื่องนี้นะครับมีการเตรียมตัวอะไรไหมฮะ
ครับผมก็ตอนนี้มีเวิร์กช็อปไปแล้วครับใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันจะค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าเป็นดราม่าแบบว่าเต็มๆเลย
哦，他说呢，这部剧呢会稍微有点啊、呃、一些的难度，因为呢这部剧呢是需要呢投入很多的情感到这个角色里，所以请大家期待一下喽。啊，继续呢。
มันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามทำให้เต็มที่
他说呢，这个角色应该有点难，可是他会努力的哦，加油！是是是是，可是可是有一件事情大家应该知道，他是一个非常爱非常爱跳舞的 dancer 啊，你喜欢跳舞吗？你喜欢跳舞？
我喜欢
อุ้ยพูดจริง
我喜欢
โอ้真的เหรอ
อ่าเต้นเต้นคืออะไรครับภาษาจีน
ไม่ชอบแดนเหรอ 跳舞
อ่าที่หัว没有
他说你看
I don't know
他说他不知道什么是跳舞呢。
不知道跳舞不知道ลืมแล้ว
你看，人家说不知道，人家说不知道。那这样吧，那这样吧，我觉得他是一个非常爱跳舞的人，所以呢，我们的第一个游戏，跳舞鼓掌。
跳舞ตอนนี้เหรอ
对对，我们直接跳舞，
ฮะ 今天
真的没有骗你呢。
โอเค
OK，好不好？所以呢，我们的第一个游戏呢，就是随机舞蹈。
อ๋อ随机舞蹈นะนี่根据播放的音乐随机舞蹈นะก็คือเกมนี้คือเราจะมีเพลงเราจะมีเพลง有音乐นะเพลงอะไรปุ๊บเราต้องเต้นตามเลย
แดนเซอร์มาเต้นเพื่อนได้ไหมครับ
ไม่มีแดนเซอร์ไม่有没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 有แดนเซอร์你一个人他一个人呢你一个人นะ不用害羞นะอ๋อโอเคนะ加油นะอ่ะ
没有没有不知道
没有啊OK
ลืมแล้ว
好的，现在呢我已经给他准备了
แต่พี่ยืนเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
ฮะ
ยืนเป็นเพื่อนกันได้ไหมยืนให้กำลังใจอะไรไหม
哦，他说因为我我在旁边给他鼓掌，OK OK OK，没问题没问题，可是我不会七首歌别告诉他นะ七首都让他เที่ยวนะคือเรามี lucky number number one number
Seven
seven
六六ไปชีชีชี
七เหรอ อ๋อชี number seven นะ number seven 工作人员นะทีมงาน number number seven นะพร้อมไหมพร้อมไหมอ่า先把你麦克风นะ给我นะอ๋อเดี๋ยวอุ้ยยงลี่เที่ยวนะเที่ยวนะเออโอเคโอเคอ่ะไม่มีภาพไม่มีภาพไม่มีภาพเอา请看大家ไม่มี只有歌只有歌เลยโอเคโอเคถ้าพร้อมแล้ว music มา
ขอจะห่างขอจะลางขอจะไม่มีใครใกล้จะตายเหมือนหัวใจอยู่กลางทะเลทรายไม่มีใครเข้ามาให้ชื่นใจแต่พอจะเจอมันกับปืนไหมแห้งมาเท่าไรมันก็จะน้ำรถไม่ให้ช้ำใจ
อ่าอุ้ย大家一首歌够不够เพลงเดียวพอไหม not enough right อ๋อ不够เนาะ不够เนาะอ๋อ一二三四五六เอาไหน六เหรอโอเค继续นะ继续นะ六นะ number six นะโอเค number six อ่ะ number six three two one go
So you're a tough guy, like it really rough guy, just get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make You know it's that type, I seduce your bad type. I'm the bad guy. Duh.
ได้ยินเพลงไหม可以可以听到音乐吗？ได้ยินเพลงไหมได้ยิน可以听得到นะอ๋อ可是歌太长เหรอเพลงยาวเหรอ他说歌放太长了นะ
ลืม
他说他忘记นะ
ลืม
没关系นะ写一首写一首 freestyle freestyle เลย
โอ้ท้าอย่างนี้เลยเหรอ
เออ freestyle เลย
ฟรีสไตล์ไม่เก่งอะดิประเด็นนะ
呃，他说他 freestyle 很厉害呢。那这样吧，现在有一二三四五หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหลือกี่เพลงครับ
ห้าเพลง
ฮะ
五首一二三四五 one two three four five number number อะไร two เหรอ โอเค number two โอเคไมโครโฟน给我โอเค不用紧张，这几人一千多个人不用紧张โอเค ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง music มาฮะอุ้ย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 音乐在路上等一下นะ快到了 music นะ โอเคพร้อมไหมเออ你不跳นะ太长เนาะ再长一点เอ๊ะ工作人员ยาวหน่อยได้ไหมเอวเอว很长要这么长นะ要这么长เอายาวๆหน่อย
ยาวๆหน่อยเมื่อกี้นึกว่าจะเปิดโซโล่เลย
อ๋อเปิดโซโล่ไหมไม่เปิดเหรอ
没关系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 
没关系เหรอ 为什么呢还有很多นะ
没关系没关系
เออ不然
เพราะเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะแค่มาเป็นวอร์ม
对哦他说热身而已嘛哦已经几首了呢
จริงๆแล้วอ่ะมันยังมีอีกเยอะครับ
两首三首了นะอ๋ออ่ะ接下来有一号三号四号五号你要哪个一三
一三五
五一三四五
一二四五一一一一
一一นะ 一โอเคโอเคหนึ่งนะ一นะหนึ่งนะเอวเอว 长长的นะ 长长的นะลองลองนะโอเคโอเคโอเคอ่ะ大家加油大家加油โอเค
一一一一一一
three two one go โอเค อ่าโอเคมา โอเคเนาะใส่ใครเตี้ยฟงสั้นน่ะใครเปิดพัดลมโอเคกวนนี่เชียนะเสียวหมาโจเคเนาะโอ้ยใครใครไทต้าเลยนะเตี้ยฟงสั้นเขาบอกว่าเขาเปิดพัดลมแรงไปเบอร์ห้าเลย
อ๋อ
โอเคนะโอเค three four five อ่า three four five เอางี้ไหมจะยังไหมสี่ห้าสี่สามสี่ห้าเต้นพร้อมกันเลยเออ三三三四五一起跳
ฮะ
เนาะ
ก็คือ
สามสี่ห้าเลยเนาะ一个小时นะเที่ยว一个小时นะ one hour นะสามสี่ห้านะ
สามสี่ห้าเต้นพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
เอาแดนเซอร์ขึ้นมาเต้นเป็นเพื่อนได้ไหม
มุ้ยนี่他说要不要人陪他不要เนาะ no no นะแคนนอนอ่ะ
โอเคโอเค
no 要ไหม no เหรอ对的，也先说 no นะ，因为等一下他们也会跳了很多นะโอเคเขาบอก no นะถ้าจะ说 no นะ三คือ三เพลง三首一起นะ一起นะ together นะโอเค大家准备นะสู้ๆนะสู้ๆนะโอเคเออ中间นะ中间 center นะโอเคถ้าพร้อมแล้ว三二一走。อ่า 厉厉不厉害？鼓掌！
ตรงตรงว่าคือแบบว่าไม่รู้ว่าจะมีครับ
啊？
ไม่รู้ว่าจะมี
他说他没想到会有这个环节的，所以什么都没有准备，没有准备的跳舞都很厉害，厉害吗？厉害喏，厉害喏，这样大家也不让他再多跳一首歌。先别激动，先别激动，哎，我在想呢，我在想นะเอ๊ะมีคนบอกว่า有人说有人说你跳舞很厉害，哎，你跳舞很厉害，可是我们有一个挑战，就是等等一会儿我们会放一个视频，现学现跳。โอเคไหมโอเคไหมมีคนบอกว่าคุณเต้นอ่ะ
谢谢谢谢。
very good เลยสุดยอดเลย เพราะฉะนั้นเราจะมีวิดีโอให้คุณดูปุ๊บชมปุ๊บคุณเต้นเลย
โอเค
โอเคไหม
好
โอเคนะ โอเคนะ
好好好
เอาไมโครโฟน给我นะ
ขอถือไว้ดีกว่า
อุ้ยทำไมอ่ะ
จะคุยกับทุกคนด้วย
โอ้ย他说他不不不给我呢，他又跟大家聊天。 <laughs> OK 啊，现在呢，我们去看一下视频喽，三二一，走，ชมเลยเลยครับ
นานมากนานมากกว่าจะดักโอ้ตายแล้ว
อ่าโอเคไหม
จะพยายามนะครับ
อ่าคุณอ่ะไม่ต้อง给我不能
บุญหนึ่งบุญหนึ่งบุญหนึ่ง
不能你要联手跳นะเนี่ย不能拿麦克风นะอ่ะโอเคได้ได้ได้โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้ว大家准备好了准备录屏เนาะ三二一走。厉不厉害？帅不帅？可不可爱？
谢谢谢谢โอเค
你听得懂นะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> 他说是不是完了？哦，还没完，刚开始呢，ยังไม่หมดมันเพิ่งเริ่มต้นอ๋อโอเคนะโอเคนะโอเค那所以现在其实呢，我们在本次呢，他也给大家准备了很多精彩的演出，所以等会先让他去准备一下好不好？ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าคุณเตรียมโชว์มาเยอะมากเลย ใช่ไหมเดี๋ยวไปเตรียมก่อนไหม
ได้ครับ
โอเคนะ鼓掌一下好不好？
หล่อไหมหล่อไหม สวย吗？